สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดาราวรรณ มุสิกพันธ์ รหัสนักศึกษา ห้าสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่ง วันนี้นำเสนอโครงงานเรื่องแปลงผักไฮโดรโปนิกพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งในโครงงานนี้ของเรานะคะ ได้นำเสนอระบบ ปั๊มน้ำอัตโนมัติ เพื่อใช้สำหรับเพื่อใช้ในการปลูกผักไฮโดรโปนิก นะคะ ในในการปลูกผักของเรานะคะ ก็จะใช้แรงแรงพลังงานจากโซลาร์เซลล์ โดยผ่านวงจร converter เพื่อปรับระดับแรงดันของเราให้คงที่นะคะ เพื่อใช้กับปั๊มน้ำ สิบสอง โวลต์แล้วก็แบตเตอรี่ เอ่อ นี่นะคะจะเป็น block diagram ของของโครงงานของเรานะคะ คือแปลงผักแปลงผักของเราอะค่ะ ก็จะใช้ปั๊มน้ำใช้น้ำเลี้ยงอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็จะก็จะมีปั๊มน้ำเนี่ยค่ะ จะสูบน้ำขึ้นไปด้านบน เพื่อที่จะปล่อยน้ำของเราให้เลี้ยงไหลลงมาเลี้ยงแปลงผักตลอดเวลา มาดูในส่วนของวงจร converter นะคะ นี่นะคะคือเป็นวงจร converter flyback อะค่ะนี่ก็คือจะเป็นหม้อแปลง flyback converter ในหม้อแปลง flyback ของเรานะคะ ก็จะมีสอง output ซึ่ง output ที่หนึ่งนะคะ ก็จะไปยังมอเตอร์ แล้วก็ output ที่สองก็จะชาร์จลงแบตเตอรี่ ในการทำงานของ หม้อของมอเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ ก็จะควบคุมโดยรีเลย์รีเลย์ก็คือตัวนี้นะคะ รีเลย์นี้นะคะก็จะ เอ่อ รับได้ได้รับการส่งค่ามาจากไมโครคอนโทรลเลอร์ค่ะ ควบคุมรีเลย์ของเรา และรีเลย์ของเรานะคะ ก็จะรับค่ามาจากเซ็นเซอร์น้ำเซ็นเซอร์น้ำของเราก็คือตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวตรวจจับว่าน้ำในถังของเรานะคะ อยู่ในระดับไหน ถ้าสมมติว่าน้ำของเราหมดถังนะคะ เซ็นเซอร์ของเรานะคะ ก็จะส่งค่าไปยังตัวไมโครตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ของเราก็คือตัวนี้นะคะ ก็ส่งไปให้รีเลย์ของของเราทำงาน มาดูในส่วนของ การทดลองกันเลยนะคะ มาดูในส่วนการทดลองกันเลยนะคะ ไอ้นี้นะคะไอ้นี้ก็คือจะเป็น วงจรควบคุมของเรานะคะ ซึ่ง ซึ่งจะเป็นตัวสร้างสัญญาณ pulse width pulse width modulation ของเรานะคะ ก็คือ จะเป็นนี่นะคะสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ซึ่งในที่นี้นะคะจะเซตค่าไว้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่า duty cycle มีความสำคัญอย่างไรนะคะ มาดูจาก แรงดัน V out ของวงจร flyback นี้เลยนะคะ แรงดัน ค่า duty cycle นะคะ จะมีความสัมพันธ์กับ V out จะมีแปรผันตรง และก็ V in นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นทดลองจำลองโซลาร์เซลล์ค่ะ จะเป็น supply นะคะจำลองว่าตรงนี้จะเป็นแรงดันที่มาจากโซลาร์เซลล์แรงดันโซลาร์เซลล์ของเราเราไม่สามารถ ปรับระดับแรงดันได้นะคะ แต่เราจะสามารถปรับระดับ duty cycle ได้นะคะ เพื่อที่จะให้แรงดันของเรานะคะ ด้านออกของเรามีค่า มีค่าคงที่อะค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ตอนนี้จะจ่ายจ่ายไฟจากแบตเตอรี่นะคะ จากในถังนะคะจะเห็นได้ว่าระดับน้ำของเราอยู่อยู่ระดับนี้จะเรียกว่าเต็มถังนะคะ ตอนนี้น้ำของเราไม่เต็มถังปั๊มน้ำของเราก็จะทำงานไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งถึงระดับน้ำถึง ถึงประมาณนี้นะคะ ก็คือระบบของเราก็จะตัดการทำงานค่ะ รอสักแป๊บนะคะ แล้วก็ ในส่วนนี้นะคะ แบตเตอรี่ของเรานะคะยังไม่เต็มนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงดันที่แบตเตอรี่ แล้วก็จะทำการชาร์จลงแบตเตอรี่ด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่านี่นี่เป็นแรงดันที่แบตเตอรี่ค่ะ ที่กำลังชาร์จชาร์จลงแบตเตอรี่อยู่ แต่ชาร์จด้วยกระแสไม่เยอะนะคะทำให้แรงดันมันจะค่อยๆขึ้นนะคะ ไม่ได้ขึ้นทีเดียว จะเห็นได้ว่านะคะ น้ำของเราเต็มถังแล้ว เซ็นเซอร์รีเลย์ก็จะปิดตัดการทำงานนะคะ สำหรับในโครงงานนี้นะคะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ กับแปลงผักจริงๆได้เลย ก็สามารถทำให้มันวงจรดูดีกว่านี้ขึ้นได้ค่ะ แล้วก็ไปสามารถใช้ได้เลย ในโครงงานนี้นะคะ สามารถใช้ได้ในที่ที่ไม่มีพลังงานไฟฟ้า เนื่องจากเราสามารถชาร์จลงแบตเตอรี่นะคะ แล้วในส่วนของไฟเลี้ยงนี้นะคะ เราก็สามารถเอามาจากแบตเตอรี่ได้เลย ค่ะสำหรับการนำเสนอก็ขอบคุณค่ะ เสร็จแค่นี้ค่ะ
ทีนี้มันขึ้นมาพอดีเลย
เอาไม่บื้อ
ขึ้นมาตั้งแต่ตอนกลางนะไม่เบื่อ